สำหรับฤดูกาลนี้นะครับผมก็อยากจะพาเพื่อนๆเนี่ยมารู้จักกับกล้วยไม้อีกชนิดหนึ่งนะครับนั่นก็คือ กล้วยไม้เอื้องผึ้งนะครับคือจุดเด่นของเขาเนี่ยก็จะเป็นกล้วยไม้ที่ออกดอกดกและเยอะนะครับในช่วงฤดูร้อนและก็ฤดูฝนเนาะส่วนวิธีการขยายพันธุ์และก็การเลี้ยงดูเนี่ยผมก็จะทำรายละเอียดไว้ให้ในคลิปนะครับสั้นๆง่ายๆเพื่อนๆสามารถไปประยุกต์ใช้ทำเองได้ที่บ้านนะครับ สวัสดีครับพอดีได้โอกาสที่ผมทำกระท่อมข้างหลังผมเนี่ยไว้ย้ายพวกต้นไม้มาอยู่รวมด้วยกันนะครับผมก็เลยจะพาเพื่อนเนี่ยมาขยายพันธุ์ต้น เอื้องผึ้งนะครับเป็นกล้วยไม้ชนิดหนึ่งดอกสีเหลืองน่ารักน่ารักนะครับออกดอกในช่วงฤดูร้อนซึ่งวิธีการขั้นตอนการดูแลการขยายพันธุ์เนี่ย การแยกหน่อจะเป็นแบบไหนจะยากง่ายแค่ไหนเดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันได้เลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราก็ต้องมีต้นเอื้องผึ้งก่อนนะครับซึ่งเราจะหาได้จากไหนเราก็สามารถที่จะสั่งซื้อออนไลน์ได้ตามร้านค้าที่เราเชื่อใจได้นะครับหรือบ้านใครมีเพื่อนบ้านที่ปลูกเนี่ยก็สามารถไปขอเพื่อนบ้านมาทดลองปลูกได้ก็เป็นตัวเลือกที่แบบว่าสามารถทำได้ง่ายๆนะครับ ส่วนต้นเอื้องผึ้งในวันนี้ที่ผมนำมาสาธิตนะครับในการแยกหน่อในวันนี้ก็เป็นต้นเอื้องผึ้งที่ผมได้ปลูกแล้วก็เลี้ยงดูเองนะครับประมาณ 1-2 ปีเนาะพอเขาเริ่มแตกหน่อได้เยอะขึ้นเป็นพุ่มเป็นกอมากขึ้นเนี่ยผมก็อยากที่จะขยายพันธุ์เขาเอาไว้นะครับเพื่อให้เขาเจริญเติบโตแล้วก็ให้ดอกในฤดูกาลต่อๆไปเพื่อที่จะไปประดับตกแต่งมุมที่เราโปรดปรานบริเวณบ้านนั่นเองนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มลงมือในการปลูกกล้วยไม้เอื้องผึ้งกันนะครับเรามารู้จักกับอุปกรณ์ในวันนี้กันก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้างก็จะมีต้นเอื้องผึ้งนะครับมีฐานนะครับเป็นชิ้นเล็กๆเนาะเอาไว้ใส่ในกระถางนะแล้วก็มีสแฟกนัมมอสนะครับหรือใครอาจจะใช้เป็นกาบมะพร้าวก็สามารถใช้ได้เช่นกันนะครับแล้วก็กระถางพลาสติกหรือกระถางดินเผาที่มีรูระบายเยอะๆนะครับเพื่อที่จะได้ระบายน้ำได้ดีๆนั่นเองนะครับและที่สำคัญก็จะมีลวดนะครับในการแขวนกระถางของกล้วยไม้ของเรานั่นเองนะครับจะได้เอาไว้ไปประดับมุมที่เราชื่นชอบนั่นเองในภายหลังนะครับผม แล้วก็เอื้องผึ้งที่ผมมีอยู่ในมือนี้นะครับก็เป็นกอที่ไม่ได้ใหญ่อะไรมากมายนะครับเป็นกอเล็กๆนะครับมีประมาณ 4-5 หัวนะครับผมเขาไม่ได้เรียกหัวสิเรียกเป็นหน่อเนาะ ก่อนที่เราจะทำการเริ่มปลูกนะครับเอื้องผึ้งของเราก็จะผมก็จะทำการตัดตกแต่งรากของเขานะครับเล็กๆน้อยๆนะครับรากไหนที่มันแห้งมันเสียอย่างเงี้ยเราก็สามารถที่จะใช้ปลายกรรไกรนะครับเล็มตัดออกได้นะครับเพื่อให้เขาเนี่ย แตกรากใหม่นั่นเองนะครับผมมันไม่ได้มีกฎเกณฑ์ตายตัวถูกผิดนะครับหรือใครจะไม่ตัดตกแต่งก็สามารถนำไปลงปลูกได้นะครับแต่ผมเนี่ยจะทำการเล็มออกนิดๆหน่อยๆนะครับเพื่อที่จะได้จัดทรงในกระถางใหม่ได้อย่างสวยงามแล้วก็ให้รากใหม่เขาได้เจริญเติบโตแล้วก็แข็งแรงมากกว่ารากเก่านั่นเองนะครับ หลังจากที่เราเตรียมหน่อกล้วยไม้ของเราเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาเตรียมวัสดุปลูกนั่นเองนะครับผมก็จะใช้เป็นสแฟกนัมมอสเนาะสำหรับใครที่ไม่สะดวกหรือ มีกาบมะพร้าวนะครับก็สามารถใช้กาบมะพร้าวฉีกเนี่ยแทนได้ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรนะครับผมและนี่คือตัวอย่างสแฟกนัมมอสนะครับเหตุผลที่ผมใช้นี่เพราะมันเหลือจากการปลูกต้นไม้เดิมๆนะครับที่มีอยู่ก่อนแล้วผมก็เลยเอามาใช้ใหม่ให้มันหมดนั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน่อกล้วยไม้พร้อมแล้ววัสดุปลูกพร้อมแล้วเราก็จะมาเริ่มการ ปลูกต้นไม้ของเรานะครับด้วยวิธีการผมเนี่ยจะใช้สแฟกนัมมอสนะครับแช่น้ำให้เขาดูดซับน้ำนะครับแล้วก็จะห่อเป็นก้อนกลมๆแบบนี้นะครับเพื่อที่จะไปนำในการจัดตกแต่งในกระถางนะครับซึ่งจะมี เศษถ่านนะครับเพื่อเป็นการเพิ่มการระบายน้ำนั่นเองนะครับเมื่อระบบรากเขาแตกออกมาเนี่ยเขาจะได้มีที่ชอนชัยนะครับจะไม่ได้แบบชุ่มน้ำหรือว่า น้ำขังจนเกินไปทำให้รากเน่าได้นั่นเองนะครับหรือใครจะใช้กาบมะพร้าวฉีกเนี่ย แทนสแฟกนัมมอสอย่างที่ผมได้กล่าวไว้ในข้างต้นนี้ก็สามารถทำได้นะครับก็แช่น้ำไว้ก่อนสัก 1-2 คืนนะครับมันจะได้แบบว่าใช้งานง่ายนะครับเวลาเราเอามาใช้งานหรือเอามาปลูกใน ช่วงเวลาที่เราต้องการปลูกจริงๆนะครับ หลังจากที่เราเติมเศษถ่านนะครับแล้วก็วัสดุปลูกอื่นๆที่จำเป็นลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะนำต้นเอื้องผึ้งของเราเนี่ยลงมาประดับตกแต่งในกระถางนะครับจัดมุมจัดทรงให้มันแบบว่าซ้ายขวาหน้าหลังเนี่ยดูสวยงามตามความเหมาะสมแล้วแต่สไตล์ของผู้ปลูกเองได้เลยนะครับ แล้วแต่ใครชอบแบบไหนหรือมีกระถางรูปแบบไหนแปลกๆใหม่ๆหรือจะเป็นกระถางไม้ง่ายๆนี่ก็สามารถนำมาปลูกแทนได้นั่นเองนะครับ หลังจากที่เราได้กะนะครับแล้วก็ลองวางตำแหน่งของเอื้องผึ้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยผมก็จะนำเศษถ่านที่เหลืออยู่เนี่ยนะครับมาโปะโปะอัดๆแล้วก็แต่งแทรกตรงบริเวณที่แบบว่าดูหลวมๆนะครับช่วยที่เพื่อเป็นการช่วยในการให้ต้นไม้เนี่ยยึดแล้วก็แน่นนะครับไม่ปลิวไปกับสายลมเนาะในช่วงฤดูกาลที่แบบว่ามีพายุฝนนั่นเองนะครับนี่ก็คือหน้าตาคร่าวๆนะครับที่ผมได้ทำการ จัดตกแต่งต้นไม้เล็กๆของผมเนี่ยเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ อ๋อแล้วอย่าลืมนะครับผมลืมกล่าวถึงไอเทมที่สำคัญนั่นก็คือปุ๋ยละลายช้าหรือปุ๋ยออสโมโคสสูตรเสมอของเรานั่นเองนะครับอย่าลืมให้อาหารของกล้วยไม้ของเราด้วยนะครับอาจจะใส่ไม่เยอะนะครับใส่เล็กๆน้อยๆนะครับเพราะช่วงนี้รากเขาอาจจะยังไม่แข็งแรงแล้วก็ระบบรากยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับการใส่ปุ๋ยเยอะจนเกินไปก็จะทำให้สิ้นเปลืองเฉยๆนะครับเราก็จะใส่แค่พอประมาณนะครับให้เขามีสารอาหารเนี่ยละลายแทรกซึมไปตาม ตัวของสแฟกนัมมอสแล้วก็ผิวของถ่านนั่นเองนะครับพอระบบรากเขาเริ่มเดินนะครับเขาก็จะได้ดูดซึมซับอาหารจากผิวที่เขาเกาะอยู่ได้แล้วก็สามารถเจริญเติบโตต่อไปนั่นเองนะครับ และขั้นตอนสุดท้ายของเรานะครับก็คือการใส่ลวดลงไปในกระถางนั่นเองนะครับขั้นตอนนี้อาจจะใช้ศาสตร์และศิลป์หน่อยนิดนึงนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยถ้าเราอาจจะ ไม่เคยใส่ลวดลงไปในกระถางมาก่อนเลยนี่ก็อาจจะทำให้สมมาตรหรือทำให้เบี้ยวได้นั่นเองครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับถ้าเบี้ยวเนี่ยแล้วก็ถอดแกะทำใหม่ได้ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรนะครับขอให้เราสนุกกับกิจกรรมของเราที่เราทำในวันนั้นๆจะดีกว่านะครับผมอย่างกรณีของผมเนี่ยก็ไม่ได้ ทำแล้วจะสวยมาในครั้งแรกเป๊ะๆเลยนะครับก็ต้องมีการซ่อมมีการดัดมีการถอดเข้าถอดออกอยู่เป็นระยะระยะนะครับผมนั่นก็ถือว่าเป็นการฝึกสมาธิในการทำกิจกรรมของเรานะครับเล็กๆน้อยๆในระหว่างที่เราปลูกต้นไม้ไปด้วยนั่นเองนะครับให้เราจดจ่อกับสิ่งที่เราทำในปัจจุบันนั่นเองนะครับผมสนุกสนานไปกับเขานะครับแล้วก็รอดูเขาเจริญเติบโตและนี่ก็คือต้นเอื้องผึ้งนะครับกระถางเล็กๆของผมที่พร้อมแล้วนะครับจะไปเจริญเติบโต และก็พร้อมให้ดอกในฤดูกาลต่อๆไปนั่นเองนะครับการปลูกต้นไม้เนี่ยเราก็ต้องอาศัยความอดทนนะครับเพราะว่าบางสายพันธุ์บางต้นเนี่ยใช้เวลานานหลายปีเลยนะครับกว่าจะให้ดอกออกผลหรือออกหน่อให้เราได้ชื่นชมนะครับผมและนี่ก็คือกิจกรรมเล็กๆน้อยๆนะครับที่ผมนำมาฝากในฤดูกาลนี้กับความสวยงามของกล้วยไม้ที่มีชื่อว่าเอื้องผึ้งยังไงสำหรับคลิปนี้นะครับก็หวังว่าทุกคนเนี่ยจะได้รับความเพลิดเพลินและก็ประสบการณ์เนื้อหาสาระเล็กๆน้อยๆที่ผมนำมาฝากในครั้งนี้นะครับและยังไงเจอกันโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ